เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางศาลให้ประกันตัวนางเอกดัง พิ้งกี้ สาวิกา ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวดีอีกครั้งหลังศาลอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง และหลังจากที่ “พิ้งกี้ สาวิกา” นั้นได้ออกมาสู่ความอิสรภาพเธอนั้นก็ทำทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงงาน ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าหรือรีวิวอาหารอย่างการยืนทอดไก่ในปั๊มน้ำมัน เธอก็ทำได้หมด และล่าสุดเห็นแล้วขอปรบมือรัวๆเมื่อนางเอกดังอย่าง “พิ้งกี้ สาวิกา” นั้นไม่อายทำกิน ล่าสุดยืนทอดปลาหมึกขายกลางตลาดปลาบางแสนประกาศเป็นแม่ค้าเต็มตัวโดยเธอนั้น ขายปลาหมึกชุบแป้งทอดพร้อมระบุข้อความว่าคิดถึงกันไหมแวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้าปลาหมึกทอดเอง แป้งแพ็คเองอาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม “พิ้งกี้ สาวิกา” ขณะที่ เฟซบุ๊ก ตลาดปลาบางแสนเพจหลักนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าพิงกี้ประจำการที่ร้านแล้วค่าร้านปลาหมึก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ทอดอิกาฟูไรที่โซนอิซากิยะวันแม่เย็นนี้ พาแม่แวะมาให้กำลังใจพิงกี้ได้นะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าจะตามไปอุดหนุน ขอให้ขายดีทุกวันนะคะ คนสวยนิสัยดี เฮงเฮงรวยรวยนะคะ